คนไม่บ่
ฮะ
ฟังมากันเลย
ต้องไอ้ตัดข้อมันก่อนป่ะ
แม่
สวัสดีครับพี่น้องหลังจากที่ ไปขี่รถสามล้อมาแล้วมื้อนี้ก็สิมา เตรียมกลับบ้าน ปู่เพิ่นให้ไก่ตัวหนึ่ง ให้เอาไก่ไปกินอยู่กรุงเทพมหานคร กำลังต้มน้ำอยู่นี่ดังไฟอยู่เบิ่ง บ่าวบ่กำลังไฟต้มน้ำเตรียมสิลกขนไก่ สิเอาไก่ไปเฮ็ดไก่ใต้น้ำกินอยู่กรุงเทพ
พอแล้วใกล้จะปวดแล้วหัว
ฮะ
พอแล้วใกล้จะปวดแล้ว
อ๋อ เนี่ยสภาพเพื่อนเบิ่งเอา
มันขึ้น
เพื่อนที่อยู่ขอนแก่นนี่น้องเอ้ยบ้านแฟนบ่าวโบ้ น้ำยังบ่ทันฮ้อนอยู่
มันถึงคนมาแล้วหนีเลยว่าใคร มันเป้าหนีเลยว่าใคร
มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพุ่นแหละพี่น้องมาตั้งแต่
มา
สมุทรปราการ
เปลี่ยนมา
วันอาทิตย์วันเดียววันหยุด
เปื่อยมาเปลี่ยนแปลง ไปไปกัน
นะ ไก่มันตายห่าพี่น้องไก่มันเหงาก็เลยสิ เอาไป
นะปวดแล้ว
ลวก นะ
มาเลยเลย
เอาบ่บาดเด้อเอาเลือดมันออกกันบ่
หมอจะกิน
ฮะ
มาเลย อืม เราจะเอาเราจะเอ๊ะเราจะเอา
ฮะ
เป็น แต่แต่แต่
ได้เสร็จเป็นเนาะบ่เคยจักเทื่อ
ตุ่มแล้วหมอปวดแล้ว หมอปวดแล้ว
บ่เอาเลือดมันออกกันบ่ พลอย บ่เลือดบ่เลือดมันออกกันบ่ ทำไมต้องเอาเลือดออกก่อนมาเดี๋ยวมันตอนนั้นนี่ ปกติแล้วเขาต้องเอาเลือดออกก่อนนะ
หมอ ปวดมาหมอเลยเลย
อ่ะลวก โอ้ เฮ็ดก็บ่ค่อยเป็นจังได๋นี่ ปูเฮ็ดได้นะเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดไก่บ่เป็น
เออ
เฮ็ดบ่เป็น
ลุกเลย
จังได๋วะ <laughs> จังได๋ เบิ่งมืออาชีพ อืม มีกระติกแซ่อยู่บ่ล่ะ ฮ้อน <laughs> เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเจ้าของก็ได้ ไก่ใต้น้ำ
โอ้ยมันเท่านะ
มันต้อง มันต้องแบบว่า เอาเลือดมันออกก่อนบ่แม่นบ่ อืมต้องเอาเลือดมันออกก่อน แช่กระทั่งน้ำแข็งเมื่อแล้วนี่ มีน้ำแข็งเหลืออยู่บ่ล่ะ มามามาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยเร็ว
บอกแม่
กำลังจะทำไก่
Chicken.
มาช่วยกันหน่อยดิ เอา
มาจุดแล้วเลยก็ต้องไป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 
อืม
<laughs> เอา
อ้าไม่เอา
<laughs>
มามา
อันนี้เป็ดฝุ่นเนาะ นี่มาทิ้งนี่ เอาไปปุ่นขนไก่ โอ้ยดอดเปียกเบา นี่เป็นฝุ่น โอ้โห พอแล้วเอาไปทายตอน ได้แล้ว นี่ไก่จะเอาไปกิน อยู่สมุทรปราการพี่น้องเสียดเมนู เดี๋ยวเสียหาน้ำแข็งใส่ระหว่างทาง มื้อนี้มาบ่ได้ไปพาลงทงไฮ่ทงนา หลังจากที่พาเล็กชายดีโอไป ขี่รถสามล้อม่วนบ่
ม่วนครับ
อันนี้ อันนี้เรียนอยู่กรุงเทพใช่ไหมสมุทรปราการ พ่อเป็นคนไหน
พ่อเป็นคนสารคาม
แม่
อุบล
แม่เป็นคนอุบลพ่อเป็นคนสารคาม แสดงว่าลูกก็ต้องได้ภาษาอีสานดิ
อืม
เอาเดี๋ยว
ได้อยู่
บ่าวโบ้จะถามนะ ถามเป็นภาษาไทยให้พูดเป็นภาษาอีสานนะ อย่างเช่น พ่อ
พ่อ
เฮ้ยภาษาอีสาน
อีพ่อ
อ้าวแม่
อีแม่
พี่
อืม
เอ้า เอื้อยเองเนี่ยเอื้อย
เอื้อย
โอ้ย
เอาไม่ใช่อีพี่เหรอ
เออ ไม่ใช่อีพี่เหรอ เนาะเอาละท่านผู้ชมวันนี้บ้าวบอกกับสิครับแล้วพี่น้องหลังจากที่ได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่าสิฟ้าไปมื้ออื่นลูกเขาโรงเรียนนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปขี่รถมอเตอร์ไซค์สามล้อ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ